คุณผู้ฟังครับ ถ้าผมบอกว่าแผนที่โลกที่เราคุ้นเคยกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลคุณจะเชื่อไหมครับ ล่าสุดสดสดร้อนร้อนๆเลยครับ มีข่าวใหญ่ที่สะเทือนไปทั่วทั้งตะวันออกกลาง ไม่ใช่สงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสที่เรารู้จักกันดี แต่เป็นรอยร้าวที่ลึกและอันตรายกว่านั้น เพราะมันเกิดขึ้นระหว่างเพื่อนรักอย่างซาอุดีอาระเบีย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เสียงระเบิดตูมสนั่นที่เมืองท่ามุคลาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ไม่ได้มาจากศัตรูที่ไหน แต่มาจากพันธมิตรที่หันปากกระบอกปืนใส่กันเอง และวินาทีนี้ประเทศเยเมนที่เรารู้จักอาจจะไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้วครับ เพราะกลุ่มกบฏสาย UAE ได้ประกาศตั้งประเทศใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว เรื่องนี้จะกระทบกระเป๋าตังค์เรายังไง ราคาน้ำมันจะพุ่งไปถึงไหน และมหาอำนาจอย่างสหรัฐ รัสเซีย จีนกำลังเล่นเกมอะไรอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่สุดในคาบสมุทรอาหรับ ซึ่งผมต้องบอกเลยครับว่า ข่าวนี้ด่วนและแรงจริง ๆ ครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องยิงกันธรรมดา แต่มันคือการเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของตะวันออกกลาง ก่อนจะไปเจาะลึกถึงเหตุการณ์ระเบิดล่าสุด ผมขอปูพื้นฐานสั้น ๆ ให้ทุกคนเห็นภาพตรงกันก่อนครับ คุณผู้ฟังจำได้ไหมครับว่าเยเมนเนี่ยเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นของมหาอำนาจมาเป็น สิบ ปีแล้ว หลักๆ คือสงครามระหว่างรัฐบาลเยเมนที่ซาอุหนุนหลัง สู้กับกบฏฮูตีที่อิหร่านหนุนหลัง ภาพที่เราเห็นชินตาคือซาอุกับ UAE จับมือกันเป็นพันธมิตรเพื่อปราบฮูตีใช่ไหมครับ เหมือนพี่น้องที่กอดคอกันไปสู้ศึก แต่ในความเป็นจริงความสัมพันธ์นี้มันเปราะบางมานานแล้วครับ ลองจินตนาการดูนะครับ เหมือนเพื่อนสองคนที่ร่วมหุ้นเปิดบริษัท คนหนึ่งคือซาอุ อยากให้บริษัทมั่นคง ปลอดภัย ไม่มีศัตรูมารังควานหน้าบ้าน แต่อีกคนคือ UAE กลับมองไปที่ผลกำไร มองไปที่ทำเลทองอย่างท่าเรือและเกาะต่างๆ เป้าหมายที่ต่างกันนี่แหละครับ คือระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ และวันนี้นาฬิกานั้นได้นับถอยหลังมาถึงศูนย์แล้วครับ เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลย ข้อมูลล่าสุดที่ผมรวบรวมมาจากสายข่าวและความเคลื่อนไหวในพื้นที่ ยืนยันตรงกันครับว่า สถานการณ์ในเยเมนตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตสูงสุด หรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือแตกหักเรียบร้อยแล้ว จุดเริ่มต้นของดราม่ารอบนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดตามเวลาท้องถิ่นครับ มีรายงานเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวที่เมืองท่ามุคลา ซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญทางตะวันออกของเยเมน ฝุ่นควันยังไม่ทันจาง ก็มีการยืนยันออกมาว่า นี่ไม่ใช่ฝีมือของกบฏฮูตีที่ไหน แต่เป็นกองทัพอากาศซาอุดิอาระเบียครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ซาอุสั่งเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดใส่เมืองที่พันธมิตรตัวเองดูแลอยู่ คำถามคือทำไมอยู่ดีๆ พี่ใหญ่อย่างซาอุถึงฟิวส์ขาดขนาดนั้น ทางริยาดหรือฝั่งซาอุออกมาแถลงดุเดือดเลยครับว่า พวกเขาตรวจพบเรือปริศนาที่เดินทางมาจากเมืองฟูไจลาของ UAE เข้ามาเทียบท่าที่มุคลา ซาอุอ้างว่าเรือลำนี้ปิดระบบติดตามตัวหรือ tracking devices เหมือนโจรย่องเบา และสิ่งที่ขนมาเต็มลำเรือไม่ใช่อาหารหรือยา แต่เป็นอาวุธหนักและยานพาหนะทางทหาร ที่จะส่งไปให้กองกำลังแบ่งแยกดินแดน ทางซาอุบอกว่านี่มันหยามกันชัดๆ เขาเลยยื่นคำขาดแบบอัลติเมตัมให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้กองกำลัง UAE ถอนตัวออกไป แต่ดูเหมือนการเจรจาจะไม่เป็นผล ซาอุก็เลยตัดสินใจเชือดไก่ให้ลิงดู ด้วยการถล่มเรือและท่าเรือนั้นซะเลย โดยอ้างว่าเป็นภัยคุกคามเร่งด่วนในภูมิภาค โอ้โห งานนี้ฝั่ง UAE ก็ไม่ยอมสิครับ ทางอาบูดาบีออกมาสวนทันควันว่า เฮ้ย นี่มันรถทหารของเรา เอามาใช้ป้องกันกองกำลังของเราเอง ไม่ได้เอาไปทำสงครามอะไรเลย และที่สำคัญ ซาอุก็รู้เห็นเป็นใจมาก่อนหน้านี้แล้ว จะมาเล่นบทโหดทำไม แต่ดราม่ามันไม่จบแค่นั้นครับ เพราะผลพวงจากการโจมตีครั้งนี้ มันกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้กลุ่ม สภาถ่ายทอนอำนาจแห่งภาคใต้ หรือที่เราเรียกย่อๆว่า เอส ที ซี ซึ่งเป็นเด็กในกถาของ UAE ตัดสินใจทำสิ่งที่โลกต้องตะลึง นั่นคือการประกาศตั้งรัฐใหม่อย่างเป็นทางการครับ กลุ่ม เอส ที ซี ประกาศจัดตั้งรัฐอาระเบียใต้อย่างเป็นทางการ โดยกำหนดให้เมืองเอเดนเป็นเมืองหลวง นี่ไม่ใช่แค่การขู่หรือการเรียกร้องสิทธิปกครองตนเองเหมือนที่ผ่านมานะครับ แต่นี่คือการฉีกสัญญาทุกฉบับที่เคยทำไว้กับซาอุทิ้งทั้งหมด เป็นการลากเส้นพรมแดนใหม่กลางคาบสมุทรอาหรับ แบ่งแยกเหนือใต้อย่างชัดเจน เหมือนย้อนเวลากลับไปก่อนปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่เยเมนเคยมีสองประเทศ คุณผู้ฟังครับ ภาพที่เห็นตอนนี้คือความโกลาหลสุดขีด ทางฝั่งรัฐบาลเยเมนสายซาอุ ประกาศภาวะฉุกเฉินทันที สั่งปิดพรมแดน ปิดท่าเรือ สงับความร่วมมือกับ UAE ทุกช่องทาง นักวิเคราะห์มองว่านี่คือจุดอวสานของพันธมิตรอาหรับที่เรารู้จัก ตอนนี้พันธมิตรเดิมกลายเป็นศัตรูที่ต้องเผชิญหน้ากันเอง และที่น่าตกใจไปกว่านั้น มีรายงานว่า UAE ตัดสินใจถอนกำลังทหารที่เหลืออยู่ในเยเมนทั้งหมด เหมือนกับจะบอกว่าถ้าเล่นกันแรงขนาดนี้ ฉันไม่เล่นด้วยแล้ว เชิญซาอุจัดการปัญหานี้คนเดียวเถอะ การถอนตัวของ UAE ครั้งนี้ ถือเป็นรอยร้าวที่ลึกที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ระหว่างสองปีเบิ้มแห่งอ่าวอาหรับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในขณะที่ซาอุกับ UAE กำลังตีกันเอง คนที่นั่งยิ้มแก้มปริอยู่บนภูเขาคือใครครับ ก็คือกลุ่มฮูตีและอิหร่านนั่นเองครับ ทางฮูตีถึงกับออกมาแซะว่า เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่าพวกแกมันไม่จริงใจ พร้อมกับเสนอแผนสันติภาพแบบเยาะเย้ย ให้มาปรองดองกันเพื่อต่อต้านพวกยิวแทน แหมจังหวะนี้ต้องบอกว่าเข้าทางปืนอิหร่านเต็มๆครับ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับเรา ทำไมคนไทยต้องรู้ ก็เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันคือคอหอยของโลกครับ รัฐอาระเบียใต้ที่เพิ่งประกาศตั้งใหม่เนี่ย ครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ อย่างช่องแคบบับเอลมันเดบ ซึ่งเป็นทางผ่านของน้ำมันและสินค้าจากเอเชียไปยุโรป ลองคิดดูสิครับ ถ้าตรงนี้กลายเป็นเขตสงครามเต็มรูปแบบระหว่างฝ่ายซาอุกับฝ่าย UAE การเดินเรือจะเละเทะขนาดไหน ราคาน้ำมันที่ว่าแพงอยู่แล้ว อาจจะพุ่งกระฉูดจนเราเติมไม่ไหวก็ได้นะครับ ทีนี้ผมอยากชวนวิเคราะห์เจาะลึกแบบสไตล์ News Vista กันหน่อยว่า เบื้องลึกเบื้องหลังของเกมนี้คืออะไร ทำไม UAE ถึงกล้าหักกับซาอุขนาดนี้ เรื่องนี้ต้องมองไปที่ภูมิรัฐศาสตร์ หรือ geopolitics ครับ UAE เขาฉลาดครับ เขาไม่ได้ต้องการดินแดนเยเมนทั้งหมดที่เป็นภูเขาแห้งแล้ง แต่สิ่งที่เขาต้องการคือไข่มุกครับ ไข่มุกในที่นี้คือท่าเรือและเกาะ อย่างแรกคือเมืองท่าเอเดน อย่างที่สองคือเกาะโซโคตรา ที่สวยเหมือนสวรรค์ และเป็นจุดยุทธศาสตร์กลางมหาสมุทร และอย่างที่สามคือเมืองท่ามูคาลาที่เพิ่งโดนถล่มไปนี่แหละครับ UAE วางแผนมานานแล้วครับว่า ถ้าเขายึดครองจุดพวกนี้ได้ เขาจะคุมเส้นทางเดินเรือของโลกได้เบ็ดเสร็จ เป็นการต่อจิ๊กซอว์เส้นทางสายไหมทางทะเล ที่ตัวเองจะเป็นคนเก็บค่าตง การสนับสนุนให้เกิดรัฐอาระเบียใต้ ก็เพื่อให้มีรัฐบาลหุ่นเชิด ที่ยอมยกสัมปทานท่าเรือพวกนี้ให้เขานั่นเองครับ ในขณะที่ซาอุดิอาระเบีย โจทย์ของเขาต่างกันคนละขั้วครับ ซาอุมองเยเมนเป็นรั้วบ้านครับ ถ้าเยเมนแตกหรือมีรัฐบาลที่แข็งข้ออยู่ติดรั้วบ้าน ความมั่นคงของราชวงศ์ซาอุก็สั่นคลอน ซาอุต้องการเยเมนที่เป็นหนึ่งเดียวและเชื่อฟัง เพื่อกันท่าไม่ให้อิหร่านเข้ามาแทรกแซง พอ UAE มาเล่นเกมแยกประเทศแบบนี้ ซาอุเลยมองว่าเฮ้ย นี่มันแทงข้างหลังกันชัดๆ แล้วมหาอำนาจโลกเอาไง ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐ ตอนนี้คงปวดหัวตึบเลยครับ เพราะทั้งซาอุและ UAE คือลูกค้าชั้นดีที่ซื้ออาวุธสหรัฐทั้งคู่ การที่เด็กในสังกัดตีกันเองแบบนี้ สหรัฐจะเลือกข้างใครก็ลำบาก แต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์ ทรัมป์น่าจะไม่อยากให้เกิดสงครามใหญ่ เพราะมันจะกระทบราคาน้ำมัน ซึ่งขัดกับนโยบายหาเสียงของแกที่ต้องการกดเงินเฟ้อ เราต้องไม่ลืมนะครับว่าโดนัลด์ ทรัมป์เป็นนักธุรกิจ แกมองทุกอย่างเป็นดีล การที่ทะเลแดงลุกเป็นไฟ มันทำให้ค่าขนส่งแพงขึ้น ซึ่งกระทบฐานเสียงคนอเมริกันโดยตรง ผมเชื่อว่าหลังฉากตอนนี้ สายโทรศัพท์จากทำเนียบขาวไปที่ริยาดและอาบูดาบี น่าจะไม่แล้วครับ ทรัมป์ต้องรีบเข้ามาหย่าศึกก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ ส่วนรัสเซียและจีนผมว่าเขากำลังจับตาดูด้วยความสนใจครับ โดยเฉพาะปูตินที่ชอบเห็นพันธมิตรสหรัฐแตกคอกันเอง ยิ่งตะวันออกกลางวุ่นวาย สหรัฐยิ่งต้องแบ่งสมาธิมาทางนี้ทำให้แรงกดดันในสมรภูมิอื่นๆ ลดลง เกมนี้ใครนิ่งกว่าคนนั้นได้เปรียบครับ ที่น่าสนใจคือ จีนเองก็มีผลประโยชน์มหาศาลในเส้นทางนี้ เพราะสินค้าจีนส่งไปยุโรปต้องผ่านตรงนี้ ถ้าเยเมนแตกเป็นเสี่ยงๆ จีนอาจจะต้องส่งกองเรือเข้ามาคุ้มกันสินค้าตัวเองมากขึ้น ซึ่งนั่นหมายถึงอิทธิพลของจีนในตะวันออกกลางก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เบียดสหรัฐให้ตกขอบเวทีไปทีละนิด เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่ายังไงทองคำก็คือเงินของพระเจ้า เพราะเวลาเกิดวิกฤตความขัดแย้งแบบนี้ สิ่งเดียวที่คนจะวิ่งหาคือสินทรัพย์ปลอดภัย ยิ่งสถานการณ์ฝุ่นตลบแบบนี้ ใครถือเงินสดไว้อาจจะหนาวหนาวร้อนๆ แต่คนถือทองคำยิ้มได้แน่นอนครับ สรุปแล้วนะครับคุณผู้ฟัง เหตุการณ์ระเบิดที่มูคาลาและการประกาศเอกราชของรัฐอาระเบียใต้ในวันนี้ ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ที่อันตรายกว่าเดิม จากเดิมที่เป็นสงครามตัวแทนระหว่างซาอุกับอิหร่าน ตอนนี้มันกลายพันธุ์เป็นสงครามแย่งชิงอิทธิพลระหว่างพี่น้อง อย่างซาอุกับ UAE เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าในโลกของผลประโยชน์ ไม่มีคำว่าเพื่อนแท้หรือศัตรูถาวรครับ UAE ยอมทิ้งพันธมิตร เพื่อแลกกับเส้นทางเดินเรือ ส่วนซาอุก็พร้อมถล่มพันธมิตร เพื่อรักษาอำนาจหน้าบ้านตัวเอง คนที่รับกรรมก็คือประชาชนเยเมนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนที่ต้องสังเวยชีวิตไปแล้ว และวิกฤตมนุษยธรรมที่กำลังจะเลวร้ายลงไปอีก เมื่อพรมแดนใหม่ถูกขีดขึ้น ย้ำอีกครั้งนะครับ สิ่งที่เราต้องจับตาดูใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี้คือ หนึ่ง ซาอุจะใช้ไม้แข็งกว่านี้ไหม จะมีการถล่มเอเดนเมืองหลวงใหม่ของกลุ่มกบฏหรือไม่ สอง กลุ่มฮูตี้จะฉวยโอกาสนี้บุกลงใต้เพื่อยึดพื้นที่คืนหรือเปล่า และ สาม ราคาน้ำมันดิบโลกจะตอบรับกับความเสี่ยงในช่องแคบบับเอลมันเดบยังไง ถ้าสถานการณ์บานปลาย เราอาจจะได้เห็นสงครามกลางเมืองซ้อนสงครามกลางเมือง ซึ่งจะทำให้ตะวันออกกลางลุกเป็นไฟยิ่งกว่าเดิม และแน่นอนครับ ผลกระทบมันจะกระเพื่อมมาถึงข้าวแกงจานละ ห้าสิบหกสิบ บาท ที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้แน่นอน เพราะต้นทุนพลังงานและการขนส่ง คือต้นทุนของทุกอย่าง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย สงครามอาจสร้างวีรบุรุษ แต่สันติภาพเท่านั้นที่สร้างอนาคต สวัสดีครับ